สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็น คลิปสุดท้ายเนาะแหม คือ ไม่ได้ตอนมาดูตอนจบเนาะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชม ชมว่าไอหินก้อนนั้นเขาย้ายมาอยู่ตรงไหน นี่นะครับเขาย้ายมาอยู่ริมถนนนะครับตั้งเลี้ยงไว้สวยนะครับ นี่ไอ้ก้อนใหญ่ที่ถ่ายคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ นี่ก้อนใหญ่เนี่ย <coughs> นี่เขาย้ายมาตั้งตรงนี้นะครับ <laughs> รอยเจาะรู <coughs> ท่านผู้ชมคิดว่ากี่ตันนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 70-80 ตันนะครับ เห็น <coughs> นี่นะครับ เขาย้ายมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ใหญ่มาก โอ้ดูเจาะรูพรุนเลย ตั้งเป็น อนุสรณ์เลย นี่นะครับรถเจาะ เดี๋ยวไปชมรถเจาะกันนะ งูย้ายมาจากตรงนู้นนะเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนู้นนะตรงถุงขาวๆตรงขนำนะเห็นไหม ย้ายมาจากตรงนั้นนะ โอ้เสียดายตอน มาไม่ทันพอดีติดทำงานเนาะก็เลย มาดู ตอนจบแล้วกันว่าเขาเอาหินมาตั้งตรงไหนเนาะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับรถเจาะหิน รถที่เจาะในเหมืองระเบิดหินน่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าสายอะไรระยงระเยงเลย โอ้โห เหมือนรถแมคโครรุ่นเก่าๆเนาะรุ่นโบราณอะ ทรงเหมือนกันแหละ หรือว่าเขามาดัดแปลงจากรถแมคโครรุ่นเก่าๆเปล่า ดูข้างใน ปั๊มอะไรเนี่ยเต็มไปหมด อู้มีแอร์ด้วย <laughs> อุ้ย ที่บังคับเขาดิ เต็มไปหมดไม่รู้อะไร สายอะไรระยงระเยงไม่หมด <coughs> นี่หัวเจาะ หัวเจาะนิดเดียวเนี่ยแต่แรงมากเลย ทั้งเจาะทั้งกระแทก โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ ถังอะไรอ่ะ เปิดดูดิ ถังอะไรวะ อุ้ย ติดเลย อ๋อ แบตเตอรี่ ไม่ตายนึกว่าถังอะไร นี่อันนี้มันขยับขึ้นลงได้ด้วยนะตั้งแท็กมันเนี่ยขยับ ดกเนี่ย ห้องเครื่องก็ไม่ใหญ่เล็กๆมีแผงแอร์ไม่ได้ใช้แล้ว ครับผม ก็คลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะ ท่านผู้ชมที่ อยากรู้ว่าหินเขาย้ายมาตั้งตรงไหนนะครับผมก็มาถ่ายให้ชมแล้วนะครับ แม่เสียดายตอน ผมติดทำงานอยู่ครับก็เลยไม่ได้ย้ายไม่ได้มาดูตอนที่เขาย้าย มาถึงจุดนี้นะ เห็นได้ยินคนขับแมคโครว่า สลิงขาดเกือบไปโดนคนงานตาย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาชมหินเนาะก้อนใหญ่ก้อนยักษ์ <laughs> ที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิป1คลิป2ไป คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ